สบายดีท่านผู้ชม
สบายดี
มื้อนี้ก็มาพบกับสองของเฮาเช่นเคยเนาะ อ่ามื้อนี้เฮาอยู่ปากซองมา มาเวียกนำเอื้อยหน่อยหนึงเอื้อยขึ้นไปหาปอกสาวนี่ แล้วก็ตอนนี้เขามาเฮือน เขามาเฮือน แล้วก็สิไปเวียก
กมะเขือแม่
ไปเวียกแล้วก็
สิลงเมื่อคืน
แล้วก็สิลงเมื่อคืนหับสะพ้นแล้วก็สิลงเมื่อ ตอนนี้เก็บสิลสิมาเก็บหมากนาวเนาะเพราะว่าหมากนาวมันแพงแพง เก็บหมากนาวเมื่อเฮือน
คือบ่ถ่ายกล่องหลัง
เออจะเอาไง
คือพวกเขาเก็บบังหน้าตัวนั้น
ใช่เขาบ่จักเลย
บังหน้าตัวนี้อยู่ในสวนอีก
ตอนนี้เราสิไปเก็บหมากนาว หมากนาวปลูกเองธรรมศาสตร์นี่เนาะสิเอาให้เบิ่ง หมากกาแฟ นะมีไฟกินนะหมากเดือเขาหยานหมากมันใหญ่
โอ้ย
กาแฟมัน เฮาบ่ค่อยได้หักษามันปานใด หมากกาแฟ กาแฟกาแฟ
หน้ากูสิตายเลยดอนเลย
อ๋อ
กินเบิดปีเขามากินเบิดบาท
เก็บหมากนาว
ให้กันเก็บกิน
หมากนาวจักโลเท่าไหร่เดี๋ยวนี้เนาะ เฮาสิเมื่อเฮ็ดกินอยู่เฮือนเฮือนที่ปากเซ วันดานิตาก็ไปโรงเรียน ไปส่งลูกไปโรงเรียนแล้วก็มาปากซอง
จะได้เก็บ เก็บบ่ได้
ขี่รถก็ประมาณ ห้าสิบ
ชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง
เออห้าสิบลักห้าสิบกิโลประมาณชั่วโมงหนึ่ง ฮอดบ้าน
โอ้ยหมังนาวขอขายแล้วก็ขออยู่ชั่วโมง
สวนกาแฟเนาะ นี่ เดี๋ยวสิเอาท้ายเฮือนป่าให้เบิ่งเด้อ เฮือนป่า เฮือนป่าเดือนนี่
โอ้ยกำลังสอบเสา
เด้
กำลังเอาดินเขา
เพิ่นกำลังเอาดินเขา
เด้ สองหอบสี่หอบ
อ้าวคือใหญ่ว่ะ
วางมันใหญ่ ใหญ่กว่าเฮือนจะอีกบ่จัก
เออใหญ่กว่าเฮือนข่อยเด้อค่ะ เฮือนเพิ่นเพิ่น่
บ
เฮือน
มีดินนั่นสิบเอ็ดรถบ่ทันได้เต็ม
เฮือนเพิ่นกับลูกเพิ่นได้ แม่เลี้ยงเดี่ยวจ้าไผอยากเป็นพ่อก็ ล่มเอาเลยเด้อ
โอ้ย
เบิ่งเด้อสิถ่ายกล่องหลังก่อน โอ้ย
โซนที่อยู่นี่นี่ก็สามรถเลย
หกรถเพิ่นเอาหมดดิ
ปัวเทเสาก่อนจึงได้เอาดินเขา
เด้เฮือนก็ค้างกับเฮือนพ่อแม่อยู่
สองตัวใด
อู้มันก็หลายรถแล้วนี่
หลายเลยนี่สิบเอ็ดรถเลย ยังบ่ทันได้เต็ม
โอ้สิบเอ็ดรถ
สิบเอ็ดรถอะไรนี่เจ้าเห็นถมสองห้อง
ป้า
เพราะว่ามันสูงแล้วบอลทางขึ้นมันบ่มีเขาต้องไปถมทางขึ้นกันก่อน
เพราะว่ามันหลายเนาะเออมันสูง
มันสูง
พี่
สูงสูงก็ได้ดอกแมตแมตปลาย
สูงเพียงแอวข่อยพี่ได้ โอ้เมตรปลาย อู้เพิ่นได้ตัดกกกาแฟได้นี่
ตัดเลยเว้ยตัดกกกาแฟพอๆบักหลายๆหนึ่ง
โอ้พอได้เขามาเก็บเฟบ่
จ้างเขาเก็บกาแฟ
เออ
แล้วมาเก็บคนเดียว
จ้างเขาเก็บกาแฟกาแฟก็บ่หลายดอกนี่ มันมันบ่เป็นหมากปานใดนะดิ ไปหาไปเก็บ
เก็บ
หมักนาวต่อ
เก็บหน้าเนาะ
เดี๋ยวสิพาสิเข้าไปเวียกอยู่ห้องการหน่อยนึง แล้วก็ไปแวะแม่แล้วก็กลับ เมื่อปากเซคืน
บ่เก็บบ่หมักเดือ
บ่มีใครกินนะ ตอนนี้ก็กำลังกลับเมื่อปากเซ สองคน จะสิว่าหยัง <laughs>
เอ้า อยากหัวเนาะ <laughs> สิไปกินตำส้มมื้อนี้แต่เราบ่เฮ็ดคลิปย่างเข้าไป แน่นอนเนาะเฮ็ดคลิปย่างเข้าไปแล้วก็ว่าจ๊ะเอ๋แล้วก็ปิดร้าน
หอดไซนี่หอดลักเซ
นักสาวสาม
หอดลักสามเลย ยังอีก สามสิบนาทีก็หอด
แต่บ่ว่า บ่อันนั้น ตอนนี้ก็มาซื้อ ของเมือเฮ็ดกินเนาะ ได้หลายอย่าง โอ๊ยหนัก อยู่ตลาดดาวเรืองโอ๊ย
น้องนิตาค่ะ น้องนะ
ซื้อขนม ให้มีตุ้ย เบิดแล้วบ่
หมดเลย
ได้หยังแหน่
หลายอย่าง
หลายอย่าง ได้ไก่แหน่ได้อันนั้นแหน่ว่าสิมื้อเฮ็ดไก่ต้มน้ำปลา
เด็กไก่เด็กไข่
ค่ำเลย
จักมาเขาอยู่บ่
ว่าเพิ่นจักมาเขาหรือบ่ เดี๋ยวก็สิมาลุ้นกันก่อนเนาะ สิได้กินไก่ต้มน้ำปลาแบบบ่มีข้าวบ่ ขออนุญาตขับรถก่อนเด้อ พ้อกันอยู่เรือนเนาะ
ดีมื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดไก่ต้มน้ำปลาเนาะ
เปิดคลิปเลยจ้ะ
อ่ะ
มีแต่เฮ็ดเลยโลดบ่ต้อง
เห็นเลยเนาะ
อืม
อันนี้ก็คือเครื่องปรุงเนาะทุกคนมีไก่ตัวหนึ่งไก่หลาดกับบ่ใหญ่ปานใดพอดีพองาม
ไก่เป็นตาแซ่บแท้
อันนี้ก็คือเครื่องหอมอันนี้ก็น้ำปลาเครื่องปรุงของเราเนาะแล้วก็
มีน้ำปลาซีอิ๊ว
แล้วก็มีน้ำเฮาสิมาเฮ็ดกันเลยเนาะ
อ่า
น้ำตาล
ทุกคน
น้ำตาล
เฮาสิมาเตรียมเฮ็ดกันเลย
ไทย
พริกไทยน้ำ
พริกไทยเราเป็นคนไทยแล้วก็ต้องกินพริกไทยนะคะ
เบิ่งตาปลาสิค้างน้ำร้อน
ค้างน้ำหอนอุ้ยแป๊บเดียวนะเขาขอตัว
ต้มให้มันฟดก่อน
อืม
เอาน้ำลงไปกะว่าให้มันถ่วมอันนั้นตัวไก่เปิดแก๊สก่อนเฮาใส่ไฟแห้งเด้อตอนทำอิฐนี่เราต้องใส่ไฟแห้งก่อน
อ่าปลาเรือนเนาะเฮ็ดกินมื้อนี้
เอ้าทำอิฐเราต้องใส่ไฟแห้งๆแล้วก็เอาเครื่องหอมลงลืมทุบเฮาสิทุบก่อน
ถามมันถามมันโหดก่อนว่าจะเอาไก่ลง
แม่นเอาเครื่องหอมลงก่อนแล้วก็จึงเอาไก่ลงน้ำฝนจึงเอาไก่ลง
แป๊บเดียวมันก็ฟดจ้ะ
ข้าวก็บ่ได้นึ่งจักหน่อยจึงนึ่งหลังจากไก่สุกเราจึงนึ่งข้าว
เพราะว่าเขาเข้ามาน้ำลังเลย
นี่ทุกคนเราก็มาทุบทุบทุบน้อยนึงบ่ทุบหลายไว้ใส่โปะตุ๋นไก่แล้วแล้วจึงมานึ่งข้าวคราวเดียวก็มากินนำกันเนาะ
นี่น้ำสิฟดเลยอุ๊ย
ถ่วมไก่อยู่บ่เดะ
ถั่ว
คันเราบ่ถ่วมเราก็ใส่ตื่มถ้าน้ำฟดแล้วเราก็จึงมาใส่ไก่
ว่าเรา
หลังจากน้ำฟดเราก็มาเอาเครื่องหอมลงไปเลยเนาะใส่ลงไปเลย
เอาเครื่องหอมใส่เนาะเอาเครื่องหอมใส่แล้วกะ
ผักหอมป้อม
เมียนผักหอมปอ
ผักกระเทียมลงไป
ผักกระเทียมแล้วก็
หลังจากน้ำฟดเนาะเครื่องหอมหอมขึ้นมาแล้วเราก็เอาไก่ลงไปเลยเนาะทุกคนเอาไก่ลงไปเลยเอาลงไปเลยเอาแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาของพวกเราที่เราเตรียมไว้ ตามด้วยน้ำซีอิ๊ว ซีอิ๊วขาวของเรา เราจะบ่ใส่ซีอิ๊วดำเนาะ ถ้าเราใส่ซีอิ๊วดำมันก็สีมันก็งามแต่ว่าเราบ่ได้ใส่ อันนี้ก็คือน้ำตาลเนาะ น้ำตาลลงไป พริกไทยเนาะ อ้าว หลังจากนั้นก็ปะให้มันฟดเนาะจักหน่อยแล้วก็ หวยไฟให้มันอ่อนแล้วเราก็ตุ๋นมันไป ประมาณหนึ่งชั่วโมง ใช้ไฟอ่อน ตุ๋นหนึ่งชั่วโมงเนาะ เพื่อให้เนื้อไก่มันสุกทั่วถึงแล้วก็บ่ให้หนังไก่เปื่อยแรง ที่เรารอท่าไก่สุกเนาะ เราก็จะมาเฮ็ดน้ำจิ้มเนาะทุกคน นี่ก็คือเครื่องที่เราสิเฮ็ดเนาะ มีบักพริก มีผักเทียมแล้วก็หอมป้อม เราบ่มีหากหอมป้อมเราก็ใส่เบิดแหละ แล้วก็มะนาวเนาะ บักพริกเราก็มักเผ็ดส่ำใดเราก็ใส่ อ่านี่เนาะทุกคนใส่บักพริกแล้วก็ผักเทียมลงไป แล้วเราก็มาตำตำตำ ตุ๋นมาได้เกือบชั่วโมงแล้วเนาะ ไก่เราก็สุกแล้วเรียบร้อย จะมาพลิกก่อน โอ้ พริกแห้งหลายก็ย้านไก่ ไก่สิอันนั้น สิบ่งาม โอ้ ผัดพริกก่อนบาดหนึ่ง ไก่ของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้ก็คือน้ำจิ้ม อันนี้แม่นน้ำต้มไก่ หลังจากนั้นก็มานึ่งข้าว แล้วจึงสิได้กินข้าว
ก็แล้วไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้กำลังสิลงมือกิน
ใส่น้ำปลาแต่ว่า
ไก่ทอดไก่ย่อเขาเอ่ย
ไก่ต้มน้ำ
ไก่ล่า
ไก่ต้มน้ำปลา
ลา
ไก่ตุ๋นน้ำปลากินให้แน่
ข้าวร้อน
สิปอนลูกก่อน
นี่
นี่ตับมัน
เสียบ่วันด้าเสียบ่อ่าบ่ทันกิน
บ่ทันได้กินแซ่บเลย
สุกเลย
วันด้าจะโต๊ะป้าป้า
ฮะ
ลองเอาใจเลยก็
โอ้ยจะเป็นหาก่อนเนาะแป๊บนึงได้ป่ะเดี๋ยวสิหาบอลให้เจ้าเขา
นี่มายืนนี่
กะจะสิกินบ่
อ้าก็กินแล้วเนาะ
มายืนนี่
กะมันสิกินอยู่บ่อีกะ
จางอิ่มนะ
ต้องกินข้าว
มันกินกับก้อยกับบอม
อืม
บ่ได้กิน
ใส่ก่อนกับปอมนำบ่มื้อนี้
ข้าวมีบ่ตอนกินก่อนเนาะ
นี่
มันบ่กินนะ
เอากินอันนี้ก่อนนะ
ไปจับยัดใส่ปากก็บ่กิน
อย่าง
อีกแน่เลยกินของได้ได้จังหน่อยตากินเลยตากินเลย
โอ้ย
หนูต้มน้ำปลากินบ่
ส่วนส่วนไปหาหนูของพี่
แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
ไปบ่หาหนู
บ่มีเอาไป
เฮ้ยยังจะกินหยัง
บ่มีดอก
เบอร์กินแก้วบ่
ข้อยมีบ่อนหาอยู่
หาอยู่ไส
เอาเลยบ่ได้ปัดไก่
โอ้โดยโดย มาเขาบนวันด่านี่ เอามาโหลดทีเดียวเขา
บ่เห็นทางวีแววมัน
หืม
นะ
บอกกันเลย
เรียน
มาติจอนจอนนี่
มาตีน้องเคย
น้องเคยนะ
เฮ้ยอีกแล้วโอ๊ะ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 ไปกันแล้ว
โอ้ น้องมาเข้ามา
น้องเคยคือบ่มากินข้าวเนาะ
แทนคำสี
เอา
กินกัน
เด้
เคยใหม่เลย
แล้วเหรอ
เคยใหม่เลย
เคยแทนคำสีโอ้บอกแล้วอะไรก็ซื้อคำสีไว้ได้
อืมบ่ไหนอะ
แฟนเตี้ย
ตายยังไม่ตาย อ้าวอ้าวอย่า โอ้มันอยากได้ตัวนี้นี่ เอาให้มัน ลบลบ
แม่ โอปะ
อืม
นั่งโหลดนั่งโหลด ยับไป
มาตี
กินข้าว
ข่าวเด้อ
เอาเลย
เด้เล่าสิส่วนจะซกมวย
หัว
โอ้ย
พร้อมเนาะ
ได้แต่ว่า ว่าเติมน้ำสำคัญ
ข่าวกินข่าว
คือบ่ เอาบัวบ่
เดี๋ยวเขาจะบอกหมู่กับมาส่งน้ำ
เอา คือว่าเจ้าเองสิ
มามา อ่ะ
ผมเจอคำสี
เอาเองใส่เว้นปากอ่ะ
บาทเดียว ไปครับซี
เป็นยัง
บาทเดียวเราลง
ไอ้พี่ไอ้ซีลงเออ
เออ
เสื้อเสื้อเนี่ย
ไม่เหมือนหาจะได้
สองสูตร
อันนี้เขา
เราเอากล่องตีคำสี
ไปมาอันที่สี่
ซื้อน้ำกรดมาอยู่บ่สกินแบบจี
เออบ่มีเนาะ
ดูก่อนนี้เลย
ตั้งแต่ซื้อก่อนมันก็
แฮน กันเด้อ
อยู่นอกคุณได้เนาะ
ฮะ
น้ำกรดอยู่นอกเนาะ
เนาะเออก่อนนี้ก็ต้องไปซื้ออีกแล้ว
อันใช่ลูก มีเมื่อหางใครเบียร์
อยู่บนค้างห่างกันแม่นบ่ ขายเครื่องทรงบ่
โอ้ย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 มาเข้ามา
มาเตียเป็นละเป็นละจานเซียวกับมา
คุณเด้อ
กินข้าวเด้อว่าสีวนา
แน่นอน บนห้องเลยบ่
ทำบ่ได้จำ
มันน่าไอ้ของสิ
อืมกินข้าวเด้อ
ไปอยู่
โง่มาก
เอาตาตา
หมูกินนำกันเลยสิ
หันออก
แต่มาสิมาเลย ก็ยังสิมาฉัน
จะไปใช่นี่
คอยกับอยู่ซาสบู่
โอ้
หมูมาดิเนาะ โมงกะ
เด้เด้เงินอะไรกัน
โมงกะดีละเอาดีละมาเอาพอดีสองแกน
เหลือกินอยู่นี่ กินนี่บ่ได้บ่
พอดีเด้อ
ใกล้ๆน่าจะอยู่ละ
อยู่ คุณเด้อจอนไปนั่งคุณเด้อครอบครัวเดียวกันนี่
อืม
กินเอาได้นั่งโหลด
ยืดหลุดนะ
น้องเคยเด้
อยู่อยู่หันก็ได้
นี่พี่น้อง
อืมรับสบายอยู่
มักสบายดีซื่อๆ
ไปกินเพื่อนกันเลย
มืออื่นแฟนจะมา
โอ้
ดีเขา
โอ้โห
ดีเขาคงไม่เสียนะ
คือได้เป็นแฟนกันแล้ววะ
เออมาเสียมาเลย
เออนะ
มาเสียมาเลย เสียมาเลย
เธอใส่เรื่องกันวะ
เจ้าเจ้า
เออเออเออ ก็ใส่ว่าแม่เด้อไอ้เนี่ย
คือได้เป็นไว้แต่ว่า
ก็เลยเป็นไว้แต่เนาะ
เลือกตีกับผู้ลม
เท่าโทษได้วันนี้เด้อ
เริ่มมาหาน้ำฝนน้ำฝนมาละมีแฟนมาบัด
เอา
อืม
เนี่ยตอนนี้ยังโสดอยู่
ได้แล้วเนาะ
ตอนเพิ่นตอนเพิ่นกินกับข้าวซีหันมีแฟน มีแฟนแบบเด็กหน่อยคือกันนั่นแหละ
เว้ย อ้าวเต็มตรง
เดี๋ยวนี้สูตรแท้
เดี๋ยวนี้เศร้าแล้ว
โสดเลยได้เลย
สูตรอ้อๆ
มีโอกาสแล้วเด้บ้า
แม่ลืม
เกือบกับแฟนมันบ่อยู่
โอ้
ยะให้มันป่อนมา
โอ้ อย่าปอนมาที่หลุดจะได้มาครบอีก
น้ำพ้นมาหมักดอก
มา
อืม
น้ำฝนเขาหมักคนขี่ พี ซี เอ็กซ์
อืม
ดัดฟัน
อืม
แล้วก็เวลาเมาห้องไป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 
แล้วก็เสียงหัวแบบดังๆเนี่ยหน่อยนึง
มันคอยแล้ว
กูอยู่เขากันกับอีพ้นมาของดัง โอ๊ย แซ่บบ่ตุ้ยแซ่บบ่ตะ
มันเจ็บท้องมันสั่น
ไป
ไก่กับตัวน้อยหน่อย
โอ๊ยคือออกงาม
ยามกินยามกินเขาบอกให้เว้าเมื่อกี้
กินเขาในที่ป่า
ถ้าใครก็ไล่เห็นเนาะเอ้ยเนาะ ฮะ ใครก็ไล่เห็น พี่ด้วย ตาพี่ทิพย์
จบกินไปป่า
โอ๊ยคลิปนี้ก็จบเพียงจำไหนเนอกฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วย บายบาย
บา ย บายดูดูก่อน
อีตามันกินจืดมันเราเอา
บ๊ายบาย
ไก่กับตัวบ่มีหัวฉีด
ปิดแฮะ
แม่แม่แม่